สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทรดเดอร์เมืองเกินนะครับ ก็วันนี้อยู่กับการเทรดพอร์ตเต่าของผมในวันที่ 14 นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับ โอเค วันนี้เรามาดูกันว่าผมจะสามารถ take profit ได้อีกวันหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับออเดอร์แรกก็ชนะไปแบบสวยๆนะครับ มาดูกันว่าผมเข้าออเดอร์เนี้ยเพราะอะไรนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นแนวต้านที่แข็งแรงพอสมควรนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย แนวต้านเนี่ยมันก็บวกกับ trend line เขาเป็นเทรนลงด้วยเทรนใหญ่เขาเป็นเทรนลงเนาะ และทีเนี้ยมี rejection ครับ มี rejection แล้ว ผมก็ดู เส้น Sto เข้าช่วยด้วยครับในออเดอร์นี้ ซึ่งก็ทำให้ชนะไป ที่ว่าดู Sto เนี่ยดูยังไงนะครับ ก็คืออย่างนี้ Sto เนี่ยเราจะสังเกตว่า Sto เขา ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เขามาชนเส้น 80 เนี่ยครับก็ทำให้มีแรงขายเนี่ย กดกราฟลงมา ซึ่งเส้น 80 ตรงเนี้ยมันตรงกับแนวต้านพอดีครับ ผมก็เลยตัดสินใจกดลงในแท่งนี้ก็ทำให้ชนะไปครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ถัดไปครับว่าจะชนะสวยๆแบบนี้หรือเปล่า โอเคครับผ่านไปสำหรับออเดอร์ที่2ก็ชนะอีกแล้ว ก็ออเดอร์นี้มาดูกันครับว่าผมมองยังไง ผมวิเคราะห์กราฟยังไง ซึ่งตรงนี้ก็จะสังเกตว่า เขามีแรงขายนะครับลงมา ค่อนข้างรุนแรงเนาะทีเนี้ย เขาติดอะไรสักอย่างครับถ้าเราสังเกตเขาก็มีแรงซื้อนะครับผลักดันกราฟขึ้นไปลงมาก็มีแรงซื้อผลักดันกราฟขึ้นไป3รอบครับผมก็เลยมองว่าแท่ง ขอไป2รอบครับมีแรงซื้อผลักดันกราฟขึ้นไป2รอบแล้ว ผมก็มองแล้วตรงเนี้ย มีแนวรับแล้วก็มี trend line ครับซึ่งเส้นเทรนตรงเนี้ย มันก็เป็นเทรน ที่กำลังขึ้นนะเป็นเทรนขึ้น ตรงนี้ผมก็เลยมองว่า โอเคผมรอสัญญาณ reject พอกราฟเขาลงมาแตะปุ๊บเขามี reject ขึ้นไปทุกครั้งครับ แล้วทีเนี้ยบวกกับเส้น Sto เนี่ย เขาติดเส้น20ครับ ติดเส้น20ยังไม่เบรกครับ และตรงนี้ผมก็เลยมองว่ากราฟแท่งเนี้ยก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปได้ ซึ่งมันก็กลับตัวขึ้นไปจริงๆครับก็กลับไปพักซึ่งตรงเนี้ยถ้าเรามองอีกจุดหนึ่งมันก็จะประมาณว่า กราฟราคาเขาห่างเส้น SMA แล้ว เขาต้องวิ่งกลับเข้าไปหาเส้นก่อนที่เขาจะ break out ครับซึ่งตรงนี้ก็ผมก็ใช้จังหวะตรงนี้ครับเข้าทำกำไรซึ่งมันก็ได้ผลอยู่บ่อยๆครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูออเดอร์ถัดไปว่าจะชนะหรือเปล่า โอเคครับ ออเดอร์นี้ก็จบไปแล้ว ก็ชนะไป ก็แบบหวาดเสียวสักนิดนึง โอเคครับ ซึ่งตรงเนี้ยผม วิเคราะห์ยังไง ผมถึงกล้ากดสวนเทรนขึ้นไปเนาะ ซึ่งเราจะสังเกตว่าเขา แดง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 ลงมาเรื่อยๆเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยครับ ถ้าเราใช้เทคนิค cooler by cooler เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะดีครับ แต่ตรงเนี้ยทำไมผมถึงไม่ buy cooler ผมถึงเลือกที่จะสวนเทรนขึ้นไป ซึ่งตรงเนี้ยผม ย่อนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าผมย่อไปดูแนวนะ แล้วทีเนี้ยบวกกับเส้นสีเหลืองเนี่ยมันเป็นเส้นขีดด้วย ซึ่งหลักการทำ overbought oversold เนี่ย ถ้าเขาจะกลับตัวหรือพักตัวอย่างเงี้ยครับ เขาก็มักจะไปพักบริเวณเส้นขีดนะ ก็อันนี้ก็คือเป็น หลักการง่ายๆครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวในเรื่องของเส้นขีดผมก็จะมาทำคลิปอธิบายทีหลังดีกว่า เดี๋ยวมันจะยืดเกินไปคลิปนี้อ่ะ ก็ตรงเนี้ยแรงขายเขาทำ oversold เนาะ แล้วทีเนี้ยผมมองแล้ว ผมมองว่าเส้น SMA 3 กับ SMA 5 เนี่ยเขาตัดกัน พอไปเขาติดกันครับเขาวิ่งคู่กันไปเลย ซึ่งตรงเนี้ยมันบ่งบอกว่าเขาทำ oversold จริงๆแล้ว แล้วผมก็เลยมารอจังหวะที่แรงขายเขาเนี่ยมาถึงเส้นกิจ ผมก็กดสวนขึ้นไป ซึ่งก่อนที่ผมจะกดออเดอร์เนี่ย จะสังเกตว่าผมรอค่อนข้างนานนะครับ ถึงจะกด ซึ่งผมรออะไรครับ มันเป็นสัญญาณ rejection ครับ ผมดูแล้วว่าเขาจะเล่นกับเส้นกิจหรือเปล่า มีแรงขายลงไปเขามี reject เบาๆขึ้นมาผมรอดู3รอบอ่ะโอเค ผมมั่นใจว่าแท่งเนี้ยต้องปิดเป็นสีเขียว ผมก็เลยเข้าออเดอร์ ซึ่งมันก็ ทำให้เราชนะไปครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ที่4กันครับว่าเราจะชนะหรือเปล่า โอเคครับ ออเดอร์นี้ก็ชนะอีกแล้วครับ เรามาดูกันครับว่าผมวิเคราะห์ยังไง ออเดอร์นี้ก็จะสังเกตว่าด้านบนเนี่ย เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยครับ ก็มีแรงซื้อเขาขึ้นไป หลายต่อหลายครั้งครับ ก็มีแรงขายผลักดันกราฟกลับลงมา ซึ่งตรงนี้ครับ ก็ทำให้ผมตัดสินใจกดเข้าออเดอร์ไปครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะเห็นว่าแท่งก่อนหน้านี้เป็นรูปแบบ pin bar ครับ ซึ่งเป็นรูปแบบกลับตัวของกราฟครับ แล้วทีเนี้ยแท่งออเดอร์เนี่ยเขาก็มีแรงซื้อครับผลักดันกราฟขึ้นไปก็จริงครับ แต่ว่าก็ยังมี reject ครับ rejection เนี่ยครับ ก็ผลักดันกราฟลงมา ซึ่งตรงเนี้ยที่ผมเข้าเพราะอะไร ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเทรนเนี่ยเขา break out trend ขึ้น เทรนย่อยครับ เทรนย่อยเนี่ยเขา break out ไปแล้ว เขาขึ้นไปชนเส้น trend line ครับ trend line เป็นเส้นเทรนลงเนาะ เขาขึ้นไปชนทุกครั้งก็มี rejection ลงมา ซึ่งแท่งออเดอร์เนี่ย ก็ผมก็ใช้ rejection ช่วยครับ ซึ่งมันก็ ทำให้เราชนะได้ครับ อีกอย่างนะครับ ก็จะสังเกต ถ้าเราสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าเส้น SMA 3 กับ SMA 5 เนี่ยเขายังตัดกันลงอยู่ครับ ซึ่ง Sto ก็เหมือนกันครับ ยังตัดกันลง แล้วเขายังไม่ถึงเส้น 20 ครับ มันก็ ครบองค์ประกอบก็สมเหตุสมผลที่เราจะกดลงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ที่ 5 กันว่าวันนี้เราจะสามารถชนะได้ถึง 5 ออเดอร์หรือเปล่า เรามาดูกันเลยครับ โอเคครับออเดอร์สุดท้ายแพ้ครับ แม่น่าเสียดายจริงๆครับ วิเคราะห์ทุกอย่างถูกต้องครับ แต่ว่าจุดเข้าออเดอร์ ไม่ถูกครับ ก็แพ้ไปไม่เป็นไรครับ ก็แพ้ก็ยอมรับผลของมันไป ซึ่งก็จะออเดอร์เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าจุดเข้าออเดอร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าผมวิเคราะห์ยังไง ทำไมถึงตัดสินใจกดเข้านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมมองอย่างนี้นะครับ ผมจะเห็นเป็นรูปแบบแซนด์วิชนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่รูปแบบแซนด์วิชที่ดีเท่าไหร่ ซึ่ง ตรงนี้ก็ทำให้แพ้ไป ก็เสียดายครับ น่าจะ ชนะสวยๆ 5 ไม้ติดก็ไม่เป็นไร 4 ไม้แพ้ 1 ก็ถือว่ายังสวยอยู่ โอเคครับ เรามาดูกัน ซึ่งตรงเนี้ยผมก็มองเป็นรูปแบบแซนด์วิชเนาะ บวก rejection ซึ่งเขา พอเขาปิดแท่งเขียวก่อนหน้าเนี้ย แท่งออเดอร์ เขาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ผมก็ มองอ่ะ แท่งนี้ต้องปิดเป็นเขียวแหละ แต่ผมไม่นึกว่าเขาจะขึ้นไปชนเส้น ซึ่งด้านบนเนี่ยมันก็จะมีแนวอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งถ้าเรามองเส้นสโตเนี่ย มันเป็นเส้น 20 นะครับ พอเขาขึ้นไปแรง เขาก็ทำให้มีแรงขายนะครับ ผลักดันกราฟเขาลงมาปิดเป็นโดจินะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างเสียดายนะครับ ออเดอร์นี้ ผมวิเคราะห์ถูกแล้ว แต่ผม ก็อย่างว่าผม รีบเข้าออเดอร์ ไม่ใช่รีบสิ ผมเข้าออเดอร์ไม่ถูกที่ครับ ก็ทำให้แพ้ไปก็ไม่เป็นไรเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็แพ้เราก็ปรับปรุงครับ ก็ จริงๆแล้วก็อยากให้แนะนำถ้ามัน เลยจุดหรือมันผ่านจุดที่เราต้องการเข้าออเดอร์ไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปเลยดีกว่า ก็ข้ามไปรอ ออเดอร์ที่มันเข้าเทคนิคเรา ก็ต้องรอครับ ซึ่งออเดอร์นี้ สาเหตุที่แพ้ก็ไม่อยากรอแล้ว <laughs> คงแบบด้วยความประมาทด้วยว่าออเดอร์เนี้ยเขาเป็นรูปแบบแซนด์วิชเขาคงต้องปิดเขียวแหละ ผมก็เลยกดขึ้นต่อก็ทำให้แพ้ไปเนี่ยครับ ก็ เราแพ้อะไรก็แพ้ง่ายครับ ถ้าจะชนะก็ชนะง่ายๆ ซึ่งการเทรดมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เราต้องทำความเข้าใจกับมันด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วครับ กับการเทรดพอร์ตเต่าของผมในวันที่ 14 ซึ่งพอร์ตเต่าของผมเนี่ยผมก็จะเทรดวันละ 5 ไม้พอนะครับ เราจะไม่เทรดเกินนั้นครับ และสุดท้ายเนี่ยผมก็รบกวนฝาก ติดตามทางช่อง YouTube ของเทรดเดอร์เมืองเกินด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะทำคลิปการเทรดลงเรื่อยๆ ซึ่งถ้ามีเวลาผมก็จะทำคลิปสอนแนะนำเทคนิคต่างๆที่ผมใช้ แล้วก็การประยุกต์ใช้ในแต่ละ time frame อย่างเงี้ยครับ แล้วอีกอย่างครับ ขอฝากไว้ด้วยจริงๆ ตอนนี้ทางเพจ Facebook เราก็จะชื่อว่า IQ Option Trader เมืองเกินนะครับ ก็ตอนนี้ทางเพจเราก็ได้จัดทำหนังสือขึ้นสำหรับ ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นหรือมือใหม่เนี่ยครับ เอาไว้ให้อ่านกัน ซึ่งก็จะในหนังสือก็จะมีเนื้อหาค่อนข้างครบ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับ รับรองว่าซื้อไปอ่านเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สามารถทำกำไรได้แน่นอน ถ้าคุณอ่านจบแล้วก็ทำตามที่หนังสือของผมแนะนำส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ทางเพจของเทรดเดอร์เมืองเกินได้เลยนะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์ว่าเทรดเดอร์เมืองเกินก็เข้าไปสั่งเข้าไปติดตามทางเพจได้ครับ ซึ่งผมก็จะ อัพข่าวสารลงเรื่อยๆครับ การเทรดแต่ละวันของผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันกับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ซะด้วย เรามาดูกันว่าวันศุกร์เนี่ย ผมจะสามารถ take profit ได้อีกหรือเปล่า โอเคครับ ส่วนวันนี้ลาไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ